เชิญนะครับ
โอ้โหพี่อั้นครับ
อ่า
สุดยอดจริง ๆ ครับ
ห้องที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือ one bedroom ซึ่ง
ครับ
one bedroom เนี่ยเราก็จะมีทั้งห้องครัว เราก็จะพยายามดันเอาห้อง living room ให้ชิดกับหน้าต่างเพื่อที่ลูกค้านั่งแล้วก็จะได้มีความรู้สึกโปร่ง
ครับ โปร่ง
คือมีฟังก์ชันของบ้านครบทุกอย่างในห้อง one bedroom นี้ one bed จริงเรามีอยู่สัก
ครับ
สอง type นะฮะ two bed แล้วก็
ครับ
studio
อาครับ
นะครับมีทั้งหมด สาม type ด้วยกัน จริงๆ เวลาเราเปิดขายเนี่ย two bed นี่หมดก่อนนะครับ พอเป็น two bed ปุ๊บเนี่ยก็เป็นเหมือนครอบครัวขยายเนาะบางทีมีลูกสัก
จริงครับ
สอง คน ลูกก็ไปอยู่ห้องหนึ่งได้ เราดีไซน์ให้ลูกค้านะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าออกความปลอดภัย จุดล็อบบี้นะครับเราดีไซน์ออกมาให้กึ่งล็อบบี้โรงแรมนะครับจะมีconcierge
อืมครับๆตรง reception ครับผมโอ้
อยู่ที่ล็อบบี้เนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เหรอ
ถ้าเป็น one bed เนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดสาม ล้าน
สองจุดสาม ล้าน
ใช่ครับแล้วถ้าเป็น two bed เนี่ยเริ่มต้นที่ สามจุดสอง ล้านตัวเลขสลับกันหน่อยบางทีก็ชอบงง
สามจุด <laughs> อย่างนี้ถ้าผมขอห้อง two bed ราคา สองจุดสาม ได้ไหมครับ
ก็เอาไว้ตอนพี่งงๆนะน่าจะได้
<laughs> จะเป็นเกียรติมากครับ
<laughs>
<laughs> ใน Citylink เนี่ยจะมีส่วนของที่ผมมองไปจะเป็นส่วนของ Commercial ตรงโซนนั้นนะครับเรียกว่าอะไรครับ
โซนที่เราเรียกว่า Mayfair Market เป็นโซนที่เรียกว่าเป็น Mixed Use แรกเริ่มเนี่ยตรงเนี้ยมันคือพื้นที่สำหรับรอการพัฒนา เราก็วางแผนว่าอย่างนั้นเราจัดเป็นสวนสวยๆ ในระหว่างที่มันรอการพัฒนาดีกว่า
ครับ
พอโควิดมาปุ๊บเนี่ยก็อ่ะไหนๆสวนมันสวยแล้ว เราก็มาเปิดเป็นพื้นที่ให้คนได้เข้ามาขายของในช่วงที่ร้านต้องโดนปิดนะซึ่งตอนนั้นให้เปิดขายฟรีเลยนะ
ครับ
ก็พอขายไปขายมาเออมันก็โอเคนี่นาตัว Mayfair ก็เลยถูกพัฒนามาเรื่อยๆตอนนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น
อา
mixed use จริงๆเรา welcome ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่รอบๆ area แถวๆนี้เราลงทุนทำสวนไปแล้ว ก็อยากให้คนเข้ามา enjoy ร่วมกัน
อืม บอกเลยว่า Citylink ครับ เขาคิดเพื่อคนที่นี่จริง ๆ ครับ